สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ ARISA in Japan นะคะ จะพาทุกท่านมาทำมะระแช่แข็งไว้กินช่วงหน้าหนาวนะคะ ขั้นตอนและวิธีทำไม่ยุ่งยากค่ะ เพียงอันนี้ก็คือเก็บมะระจากสวนนะคะ แล้วก็ ARISA นะคะ จะเอามาแค่เขาเรียกว่าเนาะต้มน้ำร้อนแค่สองนาทีนะคะ จากนั้นก็น็อกน้ำเย็น แล้วก็รอให้สะเด็ดน้ำรอให้เย็น แล้วก็ใส่ถุงซิปล็อกเขียนวันเดือนปีนะคะ แล้วก็แช่ช่องฟิตไว้เป็นครึ่งปีเลยค่ะ ขั้นตอนการทำก็ไม่ยุ่งยากค่ะ ใครๆก็ทำได้ แล้วก็มีเพื่อนๆสงสัยว่าถ้าเราแช่ฟิตนะคะ รสชาติของเขายังจะอร่อยไหมคะ เคล็ดลับก็คือเวลาเราเอาออกมาจากช่องฟิตนะคะ เราต้องรีบทำแล้วก็รีบต้มนะคะ ถ้าเราเอาไว้ข้างนอก มันก็จะกลิ่นมันเหมือนเหมือนเป็นเสียนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเอาออกมาปุ๊บ ก็ต้องรีบต้มรีบผัดนะคะ อย่าเอามาไว้ข้างนอกแบบจนละลายนะคะ ก็ต้มไปทั้งเย็นๆเลย เพราะว่าเราล้างทำความสะอาด เราแช่น้ำเกลือเรียบร้อยเนาะ รสชาติไม่เปลี่ยนเลยนะคะ รสชาติเหมือนเดิม แล้วก็เราจะหั่นไว้ทำอะไรเราก็หั่นแบบนั้นนะคะ เพราะว่าถ้าแข็งมาหั่นมันจะไม่สวยนะคะ ก็ง่ายมากง่ายมากๆนะคะ ลองทำดูนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมเป็นกำลังใจนะคะ มีข้อสงสัยอันใดก็ลองคอมเมนต์มานะคะ แต่วิธีทำก็ไม่ยุ่งยากค่ะ เราก็แค่ควักไส้ออกล้างทำความสะอาดแช่น้ำเกลือไว้ สิบ นาที จากนั้นเราก็ต้มน้ำให้เดือด แล้วก็ไปต้มประมาณ สอง นาที แล้วก็เอาออกมาน็อกน้ำเย็นทันทีนะคะ รอให้เย็นแล้วก็ใส่ถุงซิปล็อกแช่ช่องฟิต แค่นี้เองค่ะ ง่ายมากๆนะคะทำง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ไม่ยุ่งยาก ขั้นตอนไม่เยอะ แถมหน้าหนาว เราก็จะได้กินมะระที่เราปลูกที่เราทำไว้ แต่ถ้าใครที่อยู่เมืองร้อนอยู่เมืองไทยนะคะ ไม่จำเป็นต้องทำก็ได้ค่ะ แต่ทางญี่ปุ่นช่วงหน้าหนาวมะระแพงแล้วก็หายากด้วยค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ